วันนี้ไม่ได้มาพาไปเที่ยวไหน จะพาไปทำงานด้วยกันที่โรงแรม Millenium Hilton กรุงเทพจากโรงแรมอยู่ไกลบ้านมากก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรม 3 คืนไซส์ของห้องพักที่นี่ค่อนข้างกว้าง ถ้าจำไม่ผิดทุกห้องจะมีวิวแม่น้ำถึงจะมีมุมต่างกันก็ตาม ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำใหญ่สะใจของที่อาบน้ำกับสุขาก็แยกกันชัดเจน ข้าวเก็บของเสร็จก็ลงไปที่ballroom เตรียม set up งานสำหรับพรุ่งนี้ จะจบงานวันแรกก็ปาเข้าไปเกือบ5ทุ่มแต่ได้แช่น้ำร้อนฟองฟูๆแบบนี้ก็ช่วยให้นอนหลับได้ดี จริงฟองที่เห็นนั่นคือไม่ใช่bath bomb สบู่ของที่โรงแรมนี่แหละไปลงไปไม่กี่ปั๊มเองเช้าวันรุ่งขึ้นแน่นอนว่าต้องเริ่มวันด้วยการออกกำลังกายยิมของเขามี 2 ชั้น มีโซนเครื่องออกกำลังกายแล้วก็โซน training ที่ชัดเจน อุปกรณ์ครบมากๆสายยิมต้องชอบออกกำลังไปแล้วก็ต้องมาเติมพลังกันบ้างไลน์อาหารเช้าของเขาค่อนข้างอลังการ มีแทบจะทุกอย่างให้เลือก ถ้าลงมาสายอาจจะต้องรอคิวเพราะว่าคนเยอะมากรักที่สุดก็จะเป็น crispy bacon นี้สาย healthy อยากกินน้ำผลไม้ cold pressed juice ต่างๆ เขาก็มีให้เลือกกินข้าวชมบรรยากาศริมแม่น้ำก่อนจะทำงานต่อ ซ้อมใหญ่ตอน 10 โมงเช้าเตรียมตัวเริ่มงานจริงบ่ายโมงครึ่งก็แน่นอนว่าเราไม่ได้กินข้าวกลางวันอีเวนต์หลักบ่าย3ครึ่งส่งทุกคนไปทำ CSR ต่อ เราก็มาเตรียมงานมื้อเย็นเนี่ยแหละนะที่เขาบอกว่า 1 วันพันเหตุการณ์